บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัยทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน จากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำ พระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิ่น หยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลริน ธรณินจารึกผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จดเหนือ ทะทรงเพื่อปลอบปลุกไทยสุขสาร เพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการ คือต้นทานเร่งรัดพัฒนา เมื่อ 12 สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำหนึ่งร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท ARIP จำกัดมหาชน สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ARIP จำกัดมหาชน Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series AIS 3G 2100 ตัวจริงมาตรฐานโลก สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Cyber City อัดแน่นเช่นเคยครับสำหรับคอนเทนต์ที่อยู่ในรายการสัปดาห์นี้ ไปเริ่มต้นช่วงแรกกันก่อนเลยครับ กับการอัปเดตกระแสข่าวต่างๆ บนโลก IT ในช่วง IT Now Singapore Airlines, a great way to fly. IT Now วันนี้มาพูดถึงอุตสาหกรรม IT ในช่วงปีนี้ดูสภาพแล้วค่อนข้างลำบากครับ ไม่ใช่เฉพาะแบรนด์โน้ตบุ๊กต่างๆ เท่านั้นที่ยอดขายตกต่ำลง จนเกือบทั้งหมดนั้นถึงต้องหันไปผลิตแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนออกมาช่วยกระตุ้นยอดขาย แม้แต่ Intel เองนะครับก็ยังมีตัวเลขผลประกอบการที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ล่าสุดได้ออกมาปรับเป้าสำหรับไตรมาส 3 ลง ส่วนเป้าทั้งปีนั้นก็ถูกปรับใหม่เช่นกันนะครับให้ใกล้เคียงกับปีที่แล้วเท่านั้น นั่นก็หมายถึงว่าโดยรวมนะครับบริษัทนั้นอาจจะไม่มีการเติบโตอย่างที่ควรเป็นสำหรับในปี 2013 นี้ นั่นทำให้มีข่าวออกมานะครับว่า Intel นั้นอาจจะลงมาผลักดันโน้ตบุ๊กและสินค้าในกลุ่มไฮบริดอย่างเต็มตัว โดยจะทำให้ราคาอยู่ในระดับไม่เกิน 300 ดอลลาร์ หรือราว 9,000 บาทครับ ส่วนแท็บเล็ตนั้นนะครับก็จะอยู่ที่ราวๆ 4,500 บาท ซึ่งจะใช้โปรเซสเซอร์ Intel Atom รุ่นใหม่ที่มีความสามารถใกล้เคียงกับตระกูล Core i Series มากขึ้น ผู้บริโภคอย่างเราๆนะครับคงจะได้เห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ในราคาที่ประหยัดขึ้น เพราะว่า Intel นั้นลงมาลุยเอง แต่จะเพียงพอในการจูงใจให้คนหันมาใช้โน้ตบุ๊กหรือไฮบริดโน้ตบุ๊กได้หรือไม่ รอติดตามกันครับ สำหรับแฟนๆ Angry Birds นะครับ ล่าสุดมีข่าวดีว่าค่าย Rovio นั้นได้ปล่อยเกม Tiny Thief ออกมาแล้วครับ หลังจากที่กระแสของ Angry Birds ในช่วงหลังนั้นเริ่มไม่ค่อยมีคนพูดถึง เพราะว่าโดนค่าย King เริ่มชิงเกมเมอร์ไปที่เกม Candy Crush ซึ่งระบาดไปทั่วโลกซะหมด โดย Tiny Thief นั้นเป็นเกมแนวแพลตฟอร์มผสมกับ Puzzle ฝึกสมองไปด้วยในตัว เสียดายที่เกมนี้นะครับไม่ได้เล่นฟรี ราคาอยู่ที่ 2.99 ดอลลาร์ ถ้าจะพูดถึงภาพยนตร์ที่สาวก Apple ทั่วโลกรอคอย ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราวเกี่ยวกับ Steve Jobs ที่ถูกถ่ายทอดผ่านทางฮอลลีวูด แต่ถ้าเป็นภาพยนตร์ที่รัฐบาลทั่วโลกไม่อยากจะเห็นนะครับ น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ WikiLeaks ครับ ที่ถือว่าเป็นจอมแฉออนไลน์ ซึ่งมักจะเอาเอกสารลับของรัฐบาลต่างๆ มาปล่อยสู่สาธารณะอยู่เสมอ และเรื่องราวของ WikiLeaks นั้นกำลังถูกถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Fifth Estate ที่เตรียมลงโรงฉายในเดือนตุลาคมนี้
Needs to know.
We need to crush these guys. It's live. Times is live.
If you want the truth, you should seek it out for yourself. That's what they're afraid of. You.
ปิดท้ายด้วยเรื่อง Google Maps เวอร์ชันใหม่ ที่เตรียมรอรับกันทางสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตได้เลย ขณะเดียวกันครับก็จะมี Street View ใหม่ล่าสุดที่ทาง Google กับหอไอเฟลได้ร่วมมือกัน ใครยังไม่เคยชมวิวจากหอไอเฟลจัดไปด้วยกันกับ Google Historic Moments ได้แล้ว ในปีนี้ก็จะมีกันตั้งแต่ประวัติเรื่องราวความเป็นมาของหอไอเฟลที่ย้อนยุคไปเมื่อ100 กว่าปีก่อน ได้เห็นภาพหายากต่างๆ มากมาย แต่ไฮไลท์นะครับที่หลายคนอยากเห็นคงจะเป็นวิวจากหอไอเฟลนั่นเอง ที่จริงแล้วนะครับยังมีคอลเลกชันอื่นๆ นอกเหนือจากหอไอเฟลด้วยครับ อย่างเช่น British Museum และ African Media Online ซึ่งล้วนเป็นแหล่งข้อมูลที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ทั้งนั้น นี่ก็ว่าเมื่อไหร่ว่า Google นั้นจะมาเก็บข้อมูลแนวเดียวกันนี้ในบ้านเราสักที ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับประเทศไทยเรา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทาง Google Map นั้นจะมีแผนมาทำ Street View ในสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของเราเมื่อไหร่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปพักเบรกกัน มีกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นสำหรับน้องๆนักเรียนนักศึกษา และผู้ที่สนใจในวิทยาศาสตร์มาฝากกันครับ กับงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ 2556 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 21 สิงหาคม ณ ไบเทคบางนา ภายในงานจะเต็มไปด้วยกิจกรรมที่ให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีต่างๆ อย่างมากมาย พลาดไม่ได้ ช่วงนี้พักสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาพบกับ TJ แพรวในช่วง Technotainment
หลายๆคนนะคะก็อาจจะคิดว่าการสั่งงานด้วยท่าทางเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ motion control ค่ะ ในส่วนที่เป็นของอุปกรณ์การวัดคลื่นกระแสไฟฟ้าบนกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพราวกันอีกเช่นเคยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยค่ะว่าเรานะคะได้หยิบนำเอาเรื่องของ motion control มาฝากกันไปหลายรอบแล้วค่ะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะคิดว่าการสั่งงานด้วยท่าทางเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ motion control ค่ะ ในส่วนที่เป็นของอุปกรณ์การวัดคลื่นกระแสไฟฟ้าบนกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ เทคโนโลยีตัวนี้มีชื่อว่า MYO จากค่าย Tnomic Labs ค่ะ ถือเป็นบริษัทหน้าใหม่ในวงการ แต่รวมเอาวิศวกรมือระดับโลกมาไว้ด้วยกัน พร้อมกับได้รับทุนสนับสนุนจากที่ดังๆหลายแห่งเช่น Spark Capital Intel Capital และเงินทุนก้อนที่ว่านี้นะคะ ก็ถูกใช้ไปเพื่อพัฒนาเจ้า MYO ตัวนี้แหละค่ะ เชื่อไหมคะว่าแค่ 2 วันแรกที่เปิดตัวเนี่ยก็ทำยอดขายไปได้กว่า 10,000 ชิ้นแทบจะทันทีเลยล่ะค่ะ เหตุผลที่ MYO มีคนพูดถึงเยอะนะคะ ก็เพราะเราเนี่ยไม่เคยมีอะไรแบบนี้มาก่อนค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยการควบคุมสั่งงานแบบใช้ท่าทางหรือ Gesture Control มักจะอาศัยกล้องที่ต้องคอยตรวจสอบความเคลื่อนไหว ซึ่งแม้ช่วงหลังๆกล้องพวกนี้นะคะ จะทำงานได้ดีขึ้นเยอะ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ ถึงขั้นว่ากระดิกนิ้วเนี่ยก็ยังตรวจเจอ แต่ยังไงก็ไม่ละเอียดเท่ากับการติดเซ็นเซอร์ไว้ที่ร่างกายอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับ MYO นะคะจะว่าไปแล้วเนี่ยก็อาศัยหลักการเช่นเดียวกับ motion capture ค่ะ แต่ประยุกต์มาแบบเฉพาะส่วนนะคะ แล้วก็ต่อยอดให้ไปเป็นแบบ Gesture Control นั่นเองค่ะ เป็นการสั่งงานด้วยท่าทางนะคะ โดยใช้แขนของเรานั่นเองล่ะค่ะ อุปกรณ์รูปร่างหน้าตาเหมือนปลอกแขนชิ้นนี้นะคะ เมื่อสวมใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะคอยตรวจจับคลื่นไฟฟ้าบนกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็ส่งต่อแบบไร้สายผ่านบลูทูธไปยังคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ที่รองรับ เพื่อให้เราสั่งงานได้ตามต้องการ ซึ่งการติดตั้งใช้งานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ เปิดกล่องปุ๊บก็ใช้ได้เลย ต้องบอกว่าไอเดียในการวัดคลื่นไฟฟ้าบนกล้ามเนื้อแบบนี้น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่าจะให้ความแม่นยำที่สูงกว่ารูปแบบอื่นๆ ที่สำคัญในหลาย ๆ ครั้ง เรายังไม่ทันขยับมือหรือแขน มันก็สั่งงานเสร็จแล้ว นี่ก็เป็นเพราะว่าสมองนะคะสั่งการกล้ามเนื้อได้เร็วกว่าท่าทางที่ปรากฏนั่นเองค่ะ แต่ไม่ต้องสับสนนะคะ เพราะว่ามันเร็วกว่าเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง แต่ว่าเจ้าตัว MYO เนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้างล่ะคะ โอ้โห ได้เยอะเลยทีเดียวละค่ะ ถ้าแบบที่คนส่วนใหญ่น่าจะใช้ได้กันมากที่สุดก็คือการควบคุมคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตค่ะ อย่างเช่น การควบคุม Presentation แบบเท่ๆ สะบัดมือเพื่อเปลี่ยนสไลด์ กำมือแล้วดึงเพื่อซูม อะไรประมาณนี้นะคะ หรือจะใช้เพื่อควบคุมการเล่นเกมที่เราต้องการออกท่าทางให้สมจริง ซึ่งก็สนุกไปอีกแบบค่ะ หรือจะใช้เพื่อควบคุมของเล่นต่างๆ เรียกว่าใช้มือของเราแทนรีโมทคอนโทรลไปจนถึงการสั่งงานอุปกรณ์ทางทหารทำได้หมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ Windows กับ Mac นี่ก็รองรับแบบสมบูรณ์แบบแล้วล่ะค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะนี่ก็สามารถทำงานร่วมกับ MYO ได้แล้วค่ะโหเชื่อว่าถ้าเกิดจำหน่ายจริงนะคะน่าจะมีแอปพลิเคชันค่ะหรือว่าของเล่นหลายๆชิ้นที่ทำงานกับตัว MYO นี้ได้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ บางคนสงสัยว่ามันจะแม่นยำขนาดไหน ทางผู้พัฒนานั้นนะคะเขาใช้วิธีตรวจจับความเคลื่อนไหว2แบบผสมกันค่ะคือตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของกล้ามเนื้อและก็ตรวจสอบความเคลื่อนไหวไปมาของแขนก็เลยทำให้ได้ความแม่นยำถึงระดับขยับนิ้วเลยล่ะค่ะส่วนใครที่กลัวว่าจะเผลอสั่งงานโดยไม่รู้ตัวอันนี้ก็ไม่มีปัญหาค่ะเพราะเราสามารถสั่งเปิดปิดการทำงานของ MYO ได้ด้วยท่าทางที่กำหนดเช่นกันแต่ยังไงคงต้องรอลองของจริงกันอีกทีว่าจะ work มากน้อยแค่ไหนนะคะ แหมแค่ชี้นิ้วดีดนิ้วโบกแขนสั่งงานโอ้โหอะไรมันจะง่ายดายขนาดนั้นคะเนี่ยแต่วันนี้ค่ะเวลาในช่วงนี้นะคะหมดแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้แพรวขอตัวลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณสถานที่สวยๆอย่าง Modern Form ศรีนครินทร์ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณทีเจพราวครับสำหรับการอัปเดตอุปกรณ์ควบคุมการสั่งงานผ่านการจับคลื่นไฟฟ้าที่ส่งผ่านทางกล้ามเนื้อ คาดว่าอีกไม่นานแล้วครับ คงจะเข้ามาอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันของเราอย่างแน่นอน มาถึงอีกหนึ่งเรื่องที่จะต้องถูกใจสำหรับผู้ที่กำลังเป็นเจ้าของธุรกิจ SME หรือผู้ที่กำลังอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองกับ SME Link ที่จะเข้ามาช่วยในการอัปเดตข้อมูลทางธุรกิจให้กับคุณได้แบบง่ายๆนะครับ ติดตามรายละเอียดกันได้เลย ในช่วงเศรษฐกิจผันผวนแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาหุ้น ราคาทอง น้ำมัน ข้าว หรือแม้แต่เรื่องการลงทุนในธุรกิจนั้นก็เป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นต้องให้ความสนใจ และแน่นอนคิดก่อนตัดสินใจที่จะทำอะไรลงไปเสมอ วันนี้ในช่วง Exclusive Interview ก็เลยได้ขอพาทุกคนมารู้จักกับบริการที่มีชื่อว่า SME Link เว็บไซต์ที่ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อ SME ไทย ช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลธุรกิจที่ถูกต้อง และทันสมัย เชื่อถือได้ รวมถึงสามารถวิเคราะห์ตรวจและประเมินสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว
ครับ BOL เนี่ยเราตั้งมา 18 ปีแล้วครับก็ธุรกิจของเราคือการนำข้อมูลมาเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจ คือเราให้บริการข้อมูลกับลูกค้าหลายๆรายนะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสถาบันการเงิน ที่นำมาใช้เพื่อบริหารความเสี่ยง ในการที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้าอย่างเช่น SME หรือลูกค้าขนาดใหญ่สำหรับลูกค้าทั่วไปเนี่ยก็นำข้อมูลของเราไปใช้เพื่อทำธุรกิจในเรื่องของการซื้อมาขายไป เวลาเราซื้อของกับใครเนี่ยบางทีเขาจะให้ credit term เราคราวนี้เขาจะเชื่อได้ยังไงว่าเขาจะได้เงินเนี่ยเมื่อถึงเทอมในการชำระ เขาก็ต้องตรวจสอบข้อมูลของเราเพราะฉะนั้น BOL นี่จะเป็นตัวกลางในการที่จะให้ผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยเกิดความเชื่อใจกัน แล้วก็ซื้อขายกันได้ดีขึ้น SME เองปัจจุบันเนี่ยก็ดำเนินธุรกิจค่อนข้างยากเพราะว่าการผันผวนของสภาพเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเวลาเราจะขายของให้ใครเนี่ยเราจะต้องมีความเข้าใจเขามากขึ้นว่าความเสี่ยงของเขาเนี่ยอยู่ในระดับใดสำหรับสถาบันการเงินเนี่ยเราไม่ต้องห่วงละแต่พอพูดถึง SME ปุ๊บเนี่ย SME เองก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะเพราะว่า resource ที่ตัวเองมีอยู่ในเรื่องของ priority นะครับขายของได้ก็ดีใจแล้วแต่ว่าจะมีคนมาคอย วิเคราะห์อะไรต่างๆนี่ก็คงทำได้ยากนะครับเพราะฉะนั้น SME Link เองเนี่ยเป็นบริการหรือแนวคิดที่เพื่อที่จะเชื่อม SME เข้าด้วยกัน แล้วก็สามารถนำข้อมูลมาช่วยในการตัดสินใจ ที่เราให้บริการมาตั้งแต่ต้นเนี่ยเราเอาข้อมูลที่ได้มาจากการส่งงบการเงินให้กระทรวงพาณิชย์เราได้สิทธิ์ในการที่จะมานำประมวลผลแล้วก็ให้บริการเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานข้อมูลของเราเนี่ยเรามีข้อมูลของทุกบริษัทในประเทศไทยพร้อมกับงบการเงินกรรมการและก็ผู้ถือหุ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรามาประมวลถึงเรื่องของ ประวัติในอดีตว่า บริษัทใดที่มีความเสี่ยงแค่ไหนข้อ2ก็คือผู้ใช้บริการหรือว่า Member หรือที่เป็น SME เองเนี่ยเวลาเขาส่งข้อมูลเข้ามาเนี่ยเขาจะส่งข้อมูลลูกค้าและ ลูกหนี้การค้านะครับอย่างเช่นวงเงินที่ให้ปัจจุบันติดหนี้เท่าไหร่ปัจจุบันให้เครดิตเท่าไหร่เข้ามาในระบบระบบก็จะทำการเรียนรู้ด้วยตัวมันเองนะครับโดยการที่จะไปแชร์ข้อมูลจากส่วนอื่นๆเนี่ยแล้วมาประมวลเพื่อที่จะดูถึงพฤติกรรมการชำระเงินเพราะฉะนั้นมันจะมี2ส่วนฐานข้อมูลหลักๆที่อยู่ในแพลตฟอร์มของ SME Link ครับ ผู้ใช้ระบบของเราเนี่ยคือ SME เวลาสมัครสมาชิกเนี่ยลูกหนี้การค้าของเขาเนี่ยเข้ามาในระบบนะครับระบบก็จะทำการจัดชั้นความเสี่ยงสมมติลูกค้า100ราย ลูกค้าที่เสี่ยงน้อยมีทั้งหมดกี่รายนะเสี่ยงปานกลางมีกี่รายเสี่ยงมากมีกี่รายถ้าสัดส่วนทั้งหมดมองแล้วลูกค้าที่เสี่ยงมากมีหนี้ที่ติดกับเรามากเนี่ยก็แสดงว่าในการบริหารการจัดการในการเก็บเงินเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงแล้วก็เกิดขึ้นที่จะเก็บไม่ได้ในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดของ SME เนี่ย SME Link เนี่ยจะมีอยู่2แบบก็คือ 1 เรามองถึงเรื่องความเสี่ยงของลูกหนี้การค้าของเราอันที่2เราดูถึงพฤติกรรมการชำระเงินเราพูดง่ายๆมีแต่ไม่จ่ายถ้าเราไปทำธุรกิจกับเขาเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเอ๊ะปกติเนี่ยถ้าความเสี่ยงเขาน้อยจริงแต่ว่าพฤติกรรมการชำระเงินเนี่ยเขาจะจ่ายช้าถ้าเรารู้ก่อนเนี่ยเราจะได้ มีการตั้งกำไรที่มากขึ้นเพื่อจะรองรับเงินที่จะไปจมกับเขา ก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีเพราะว่าคนที่เห็นและเข้าใจเนี่ยก็จะอยากจะใช้เลยทันทีนะฮะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า เนื่องจากเป็นสิ่งใหม่ก็จะต้องให้ความเข้าใจแล้วก็เกิด awareness ในกลุ่มที่เราคิดว่าเป็น target group พอสมควรเพราะว่าบางท่านเองก็อาจจะยังไม่เคยเข้าใจว่า ข้อมูลที่มาหรือการนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยมันเป็นรูปแบบไหนบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยในวิธีการที่เราจะทำให้เกิดความเข้าใจเนี่ยเราก็ใช้เป็นการ training นะเป็นการเวิร์กช็อปแล้วก็ให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีข้อซักถามแล้วก็นำเสนอในส่วนที่เป็นตัวแพลตฟอร์มให้ดูนะครับ เรากำลังมีแคมเปญที่จะส่ง รายงานข้อมูลใน SME Link ของผู้ประกอบการเองเนี่ยไปให้ตัวผู้ประกอบการ ที่จะเห็นเลยว่าเขาถูกจัดชั้นความเสี่ยงในความเสี่ยงแค่ไหน พฤติกรรมการชำระเงินที่เขามีอยู่ในฐานข้อมูลของเรานี่เป็นอย่างไรนะพอดูแล้วเขาอาจจะเกิดความเข้าใจว่าข้อมูลนี้มีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็ถ้าไปประยุกต์ใช้กับลูกค้าของเขาเนี่ยจะใช้อย่างไร ตอนนี้ก็ทำเฟสแรกไปแล้ว ซึ่งก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีฮะ
เชื่อว่าสามารถจะเป็นทางเลือกสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังคิดจะทำธุรกิจอยู่ในขณะนี้ ช่วงหน้ากลับมาพบกับเธอคนนี้ที่เจ๊เก่ง วันนี้จะมาแนะนำการปรับแต่งหน้าจอของสมาร์ทโฟนให้เป็นแบบของตัวของคุณเอง ช่วงหน้ากลับมาครับ AIS 3G 2100 ตัวจริงมาตรฐานโลก
สำหรับใครที่ต้องคอยหยิบมือถือขึ้นมาเช็คนู่นอัปเดตนี่ตลอดเวลาแบบเก่งเนี่ยเชื่อว่าคงเคยรำคาญกับหน้า User Interface นะคะ เพราะว่าไม่ได้ดังใจหาอะไรก็ยากไปหมด รวมถึงหน้า Lock Screen เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยข้อมูลที่เราต้องการก็หาไม่เจอ ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้เก่งขอนำเสนอวิธีที่จะปรับแต่ง Android ของคุณให้ได้ดังใจมาฝากกันค่ะ แอปพลิเคชันสำหรับปรับแต่ง Android ให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานั้นมีอยู่หลายตัวค่ะ แต่ที่มีคนใช้เกือบ 100 ล้านคนแล้วก็คงต้องเป็น Go Launcher EX ที่มีความสามารถสารพัดประโยชน์ โดยเฉพาะในเรื่องการปรับแต่งหน้า Home Screen ให้ได้ตรงตามต้องการค่ะ ซึ่งเขาก็มีธีมให้เลือกเป็นหมื่นเลยนะคะ และยังเพิ่มความน่าใช้ด้วยเอฟเฟกต์สารพัดชนิด แบบที่ไม่มีใน Android ปกติทั่วไปค่ะ สำหรับแอปพลิเคชัน Go Launcher EX นะคะ ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่จะมาทำหน้าที่แทน Home Screen เดิมของเรา เมื่อเราโหลดมาติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเลือกแอปพลิเคชัน แล้วก็ widget ที่ต้องการมาวางได้ทันทีค่ะ โดย widget หลักๆนะคะที่มีมาให้ก็จะมีทั้งนาฬิกา ปฏิทิน รายงานสภาพอากาศ แต่ที่เด่นๆสำหรับ Go Launcher EX ก็น่าจะเป็นเรื่องคุณสมบัติเล็กๆ น้อยๆ อื่นๆ ค่ะ เช่นการซ่อนแอปพลิเคชันได้ หรือจะล็อกแอปไม่ให้คนอื่นเปิดเล่นก็ได้นะคะ และถ้าเกิดใครอยากได้แบบไม่มีโฆษณามารบกวน ก็สามารถอัปเกรดเป็นรุ่น Pro ได้ด้วยค่ะ ซึ่งก็จะได้คุณสมบัติเพิ่มเติมเข้ามา เช่นเอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนหน้าแบบแปลกๆ เป็นต้นค่ะ นอกจากหน้า home screen แล้วนะคะ ส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือหน้า lock screen นั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นหน้าแรกที่เราเข้าถึง แถมที่สำคัญมันยังมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้เครื่องของเราเนี่ยถูกคนอื่นมาล้วงความลับไปได้ด้วยนะคะ แต่ว่าหน้า lock screen เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่ารู้สึกว่ามันลำบาก เพราะว่าเวลาที่เรา unlock แต่ละทีต้องเสียเวลาเยอะทำให้หน่วงเวลาที่เราจะเข้าไปถึงข้อมูลที่เราต้องการด้วยค่ะ สำหรับหน้า Lock Screen นั้นลองดู AIS myScreen ที่ดาวน์โหลดได้ฟรีจาก AIS โดยเราสามารถเพิ่มฟังก์ชันให้สมาร์ทโฟนของเราทำงานได้ แม้ยังอยู่ในหน้า Lock Screen ก็ตาม เช่นการเข้าถึงข้อมูลแอปโปรด ถ่ายรูป ดูรายชื่อเบอร์โทรล่าสุด กำหนดเบอร์โทรที่ใช้บ่อย ไปจนถึงการสามารถอัปเดตข่าวสารต่างๆ ผ่านหน้าจอ Lock Screen ได้โดยตรง นอกจากนี้ยังสามารถเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook Line หรือว่า Instagram ได้อีกด้วย และยังสามารถโต้ตอบแชท Facebook ได้ทันทีทำให้เราไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของเพื่อนๆ อย่างแน่นอน เรียกว่าทีนี้แม้จะอยู่ในโหมดล็อก เราก็ไม่พลาดที่จะอัปเดตเรื่องราวต่างๆ และสามารถเรียกใช้ฟังก์ชันหลักๆ ที่เราต้องการได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันก็ยังปลอดภัยเหมือนเดิมอีกด้วย นอกจากนี้ภายในตัวแอปพลิเคชันก็ยังมีคูปองรับสิทธิพิเศษต่างๆ และฟังก์ชันอีกมากมาย บรรยายกันไม่หมดเลยทีเดียวแล้วค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าจะเยอะขนาดไหนก็ลองโหลดดูได้ของเขาดีจริง ฟังก์ชันเยอะแถมยังไม่เสียตังค์อีก คุ้มแบบนี้ไม่โหลดไม่ได้แล้ว สำหรับแอปพลิเคชันทั้ง 2 ตัวนะคะ ก็เปิดให้ดาวน์โหลดฟรีแล้วสำหรับผู้ที่ใช้งาน Android ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ iOS เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวในครั้งต่อไปเก่งจะมีแอปพลิเคชันดีๆ มาฝากกันแน่นอนค่ะ แต่สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ ในการถ่ายทำจากร้านฟรีสด้วยนะคะ แล้วเอาไว้เรากลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้เก่งขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไปอัปเดตกับวงการเกมส์กันครับ แต่หน้าที่นี้ต้องยกให้ทีเจจักรวันนี้จะเริ่มต้นด้วยเกมส์อะไรนั้นไปพบกับทีเจจักรกันได้เลย
สวัสดีครับผมทีเจจากรายงานตัวนะฮะไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยจะคอยมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมบ้านเราอย่างสม่ำเสมอในรายการ Cyber City นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกว่ารายการของเราในวันนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะครับเนื่องจากว่าผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับกีฬา ซึ่งเป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศเลยนั่นก็คือกีฬาฟุตบอลนั่นเองแหละครับผม กับงานเปิดตัวเกม FIFA Online 3นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างบริษัทการีน่าออนไลน์ประเทศไทยจำกัด ผู้นำด้านการให้บริการเกมออนไลน์ในประเทศไทย และบริษัท Electronic Arts ผู้พัฒนาเกมชั้นนำระดับโลก จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวเกมฟุตบอลในตำนานอย่าง EA Sport FIFA Online 3 เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาอย่างเป็นทางการครับ
It was like a time bomb set in motion.
และเกมนี้นะฮะก็ได้เปิดทดลองเล่นกันไปในช่วงของ Closed Beta เมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ผู้เล่นเกมเมอร์ทั้งหลายจะได้สัมผัสกับการเล่นแบบระบบ multiplayer ใหม่ล่าสุด ที่ผู้เล่นสามารถเล่นพร้อมกันได้ถึง 10 คนเลยทำให้ได้สัมผัสถึงประสบการณ์ที่แปลกใหม่ในการเล่น ที่รวมไปถึงเรื่องของกราฟิกที่สวยงามและสมจริงมากเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดเลยจริงๆนะครับผมต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหกระแสแรงมากที่สุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้นะฮะอยากจะเข้าไปทดลองเล่นแล้วก็อย่าลืมครับเข้าไปขอ beta key นะฮะรวมไปถึงดาวน์โหลด client เกมกันได้เลยที่เว็บไซต์ของ FIFA Online 3 ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับผมรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนเพราะว่าผมการันตีไปลองเล่นมาแล้ว สนุกมากจริงๆนะครับและอย่าลืมยังไงทุกคนเราไปเจอกันในเกมให้ได้นะครับ
ช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าต้องถูกใจอย่างแน่นอน กับกิจกรรมดีๆ การประกวดอิซูซุนาตะมวยไทย ไปดูกันนะครับว่าการประกวดในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ช่วงหน้ากลับมาครับ Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series กลับเข้าสู่ Cyber City ในช่วงสุดท้ายของรายการครับ กับกิจกรรมดีๆ การประกวดอิซูซุนาตะมวยไทย ไปดูกันนะครับว่าการประกวดในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง กลับมาอีกครั้งแล้วครับสำหรับในปีนี้กับการแข่งขันนาตะมวยไทยอิซูซุเพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามบรมราชกุมาร พร้อมทุนการศึกษา โดยอิซูซุได้ร่วมสนับสนุนในปีนี้ต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ให้มีการแข่งนาตะมวยไทยในโครงการรักชาติรักมวยไทย ให้กับเยาวชนระดับชั้นมัธยมศึกษาทั่วประเทศ เพื่อมุ่งหวังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ร่วมสืบสานและเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์มรดกไทย
อยากจะเรียนถามท่านประธานว่า ปีนี้ท่านประธานมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับเด็กๆที่เข้าแข่งขันนาตะมวยไทยอีซูซุค่ะ
今年で4年目ですけどね、 music、story、skill、すべてですね、毎年毎年良くなってます。特に今年はミュージックがすごく良くなったなっていうふうに思います。
ค่ะท่านประธานบอกว่าสำหรับความรู้สึกของท่านประธานในปีที่ 4 นะคะ ของการแข่งขันนาตะมวยไทยอีซูซุคือได้เห็นพัฒนาการของเด็กๆในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการใช้ดนตรีประกอบนะคะ เนื้อหาของการแสดง แล้วก็ทักษะทางแม่ไม้มวยไทยค่ะ
พวกเราทีมโรงเรียนวัดน้ำพุนะครับ มาจากจังหวัดราชบุรีเป็นตัวแทนของภาคกลางครับผมคอนเซ็ปต์ของพวกเราครับเป็นคอนเซ็ปต์พระสั่งตอนรจนาเสี่ยงพวงมาลัยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหนูเป็นตัวแทนของนาฏมวยไทยโรงเรียนวัดน้ำพุอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะคอนเซปต์ของหนูนะคะเป็นกินนารีกับพานบุญ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่ากินนารีก็มีความอ่อนช้อยค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่ชนะการแข่งขันในปีนี้ และผมเองก็เชื่อนะครับว่าน้องๆทุกคนนั้นตั้งใจทำกันเต็มที่ สู้ๆนะครับ ปีหน้าเจอกันใหม่ เริ่มต้นการเดินทางกันอีกเช่นเคยครับกับ ISUZU สัญจรเส้นทางที่ 3 กาฬสินธุ์บึงกาฬจังหวัดที่ 77 ของประเทศไทย ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากคุณสัญชัยจันนวลปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์และคุณสุดารัตน์นนท์อมาตย์ตัวแทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น และมิสเตอร์เอ็มโคโนะผู้จัดการฝ่ายขายดีลเลอร์บีบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลจำกัด ร่วมปล่อยขบวนคาราวานณห้างหุ้นส่วนจำกัดเฮียบหงวนมิลเลอร์ โดยในเส้นทางนี้เหล่าประชาคมอิซูซุจะได้ร่วมสัมผัสไปกับแหล่งท่องเที่ยว วิถีแห่งพุทธ เยี่ยมชมวิถีชาวบ้าน รวมถึงได้ร่วมบริจาคอุปกรณ์การเรียนแก่น้องๆโรงเรียนบ้านจานวิทยา ยังเหลืออีกหนึ่งเส้นทางนะครับสำหรับการท่องเที่ยวในรูปแบบคาราวาน นั่นก็คือ ไทย ลาว เวียดนาม แล้วยังไงจะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆของประเทศเพื่อนบ้านประชาคมอาเซียนมาฝากกันนะครับ ติดตามกันได้ใน Cyber City สัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับการผสมผสาน Lifestyle Work and Play ให้เข้ากันอย่างลงตัว พร้อมกับการอัปเดตเทคโนโลยีและนวัตกรรมในโลกไอทีสัปดาห์หน้านั้นกลับมาอัปเดตกับรายการ Cyber City กันได้ใหม่นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ